วันนี้มาเป็นแม่บ้านเข้าครัวกันค่ะ ทำหอยทอด หอยแมงภู่ทอดร้อนๆเลยนะคะ นี่มีส่วนผสมส่วนประกอบที่จะต้องมีนี่นะคะสามอย่าง และที่สำคัญที่สุดก็คือแป้งทอดกรอบนะคะ เราก็ผสมไว้นะ และเดี๋ยวเวลาที่เอามาทอดมันจะเป็นลักษณะนี้นะคะ หลายๆท่านคงชอบทีเดียว หอยแมงภู่ทอดเนี่ยหาทานยากและแล้วก็รอเข้าคิวกันนานมากนะคะ วันนี้ก็ได้มีโอกาสดี ก็เลยทำ
อร่อยด้วยกันค่ะ หอยทอดกรอบๆนะคะ ใช้เวลาทำก็ไม่นานเกิน เราทำแค่จานเดียว
ก่อนที่จะนั่งมาพูดคุยกัน เดี๋ยวจะพาไปโชว์วิธีทำนะคะ
มาทานด้วยกันค่ะนะอ่า
ถ่ายทอดวันนี้ได้ถ่ายทอดวิธีทำให้ด้วยนะ ก็จริงๆแล้วก็ไม่ยากค่ะ ถ้าเผื่อมีเครื่องเคาครบเนี่ย ก็สามารถทำได้เลยนะคะ นี่ก็ออกมาสวยงามน่ารับประทาน เดี๋ยวจะพาไปชมกรรมวิธีในการทำวันนี้ก็ได้ข้าวของมาเยอะผลไม้หลากหลายอย่างนี่ วันนี้อุดมสมบูรณ์มากๆทั้งผลไม้แล้วก็มีอาหารหวานคาวได้ซื้อหอยแมงภู่ทอด เอ้ยหอยแมงภู่สดมานะคะหนึ่งกิโล เราก็ตั้งใจเอามาทำหอยแมงภู่ทอดนี่นะคะ แกะออกมาแล้วก็เป็นอย่างนี้ แล้วก็แช่ตู้เย็นไว้ วันนี้เราก็มาเตรียมเครื่องกันนี่ มีไข่ มี <coughs> ถั่วงอกนะคะ นี่ไข่ถั่วงอก แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือแป้ง
เครื่องนะคะ เตรียมแป้ง แป้งหนึ่งถ้วยนะ เราก็ผสมกันแป้งสองอย่างสามอย่าง แล้วก็ใช้น้ำเย็นนะคะ น้ำเย็นเขาจะได้กรอบนะ มีแป้งกรอบ อะไรดำๆออกมาจากแป้ง <laughs> เออ โอเคนะ แล้วก็คนให้ คนให้เข้ากันเลยนะคะ อ่า ในแป้งเขาจะมีตัวอะไรนิดนึง ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปกรองนะคะ นี่นะคะ คนให้ทั่วให้มันละลายเลย อ่า เราได้เคาะเครื่องครบหมดนะคะ อ่า นะ อ่า มีไข่ครบหมดทุกอย่างค่ะ ไป คนให้เข้ากัน เดี๋ยวก็ไปสู่วิธีการทอดกรอบเลย เดี๋ยวตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ อืม ในตัวแป้งเขาจะมีตัวอะไรอยู่นิดหน่อย เดี๋ยวเราก็เอาออกนะคะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นปัญหา ถ้าเราไม่ละลายน้ำเราก็จะไม่เห็นเขา
วันนี้ใช้เตาแก๊สนะคะ ตั้งกระทะให้ร้อนใส่น้ำมันไปเยอะหน่อย ให้เขาร้อนได้ที่แล้วเราก็เทแป้งใส่ตักแป้งลงไปสามช้อน แล้วก็ใส่
เราเอาแป้งโรยเข้าไปอีกนิดหนึ่งเอาแป้งข้นไปหน่อยนะคะ
หอยแมงภู่เข้าไปนะคะประมาณสิบตัวได้นี่
เขาจะได้เกาะกันอ่า
เสร็จแล้วเราก็หยอดแป้งเพิ่มเข้าไปอีกหน่อยค่ะ
นะคะ หอยนี่ได้ประมาณหกสิบตัวนะคะหนึ่งกิโลก็โอเคเลย อันนี้สำหรับหนึ่งจานนะ ใส่หอยสิบตัวนะคะอ่า โอเค เดี๋ยวรอให้เขาร้อนอีกสักนิดนะ เดี๋ยวค่อยใส่ไข่ อืมได้ที่แล้วนะอ่าโอเค
ตอกไข่ใส่ลงไปค่ะ คิดว่าใบเดียวน่าจะพอนะคะสำหรับหนึ่งจาน อ่าหนึ่งนะมา
ขออนุญาต ทำไปด้วยถ่ายไปด้วยก็ไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่นะคะ อ่า โอเค กรอบทีเดียวกรอบแล้วนะกรอบ เราต้องทิ้งเขาไว้ประเดี๋ยวให้เขากรอบนะคะอันนี้สไตล์JeezzyYนะคะ ทำไม่เป็นแต่ลองทำนะ อืมโอเคนะ เริ่มกรอบแล้วค่ะเริ่มกรอบนะอ่าเป็นแผ่นแล้ว อ่าใช้ได้ใช้ได้อ่า
อ่าพอสุกได้ที่เราก็พลิกเลยนะคะ พลิกแล้วก็ใส่ถั่วงอกต่อเข้าไปเลย ใส่น้ำปลาเข้าไปอีกนิดหนึ่งในถั่วงอกนะคะอ่าตอนนี้ก็ สั้นๆแล้วละละกันนะคะจะได้กระชับฉับไวนะคะอ่าสุกทั่วกันแล้วเดี๋ยวเราก็ตักขึ้นเลยนี่นะคะได้มาแล้วหนึ่งจานหนึ่งจานพร้อมรับประทานอ้อยังขาดซอสมะซอสเออศรีราชาเดี๋ยวต้องใส่ซอสอ่าใส่มาเรียบร้อยแล้ว มาแล้วเราก็มานั่งคุยกันค่ะ
เสร็จแล้วค่ะใส่ซอส ใส่ซอสเออเผ็ดศรีราชานะคะอาจจะสูงไปไหมเนี่ย สูงไปมองไม่เห็นนะ อ่าขอปรับนิดนึง โอเคเห็นกันหรือยังโอ้ไม่เห็นอีกนะคะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร คุยกันสบายๆอย่างนี้ค่ะ อ่าโชว์ให้เห็นแล้วนะนี่นะคะ แล้วก็มีผลหมากรากไม้เยอะทีเดียว นะ ทานหอยแมลงภู่ทอดกัน เรียกซื้อผักหมดนะคะผักชีต้นหอมหมด เออฝนตกแม่ค้าไม่มาขายก็ไม่เป็นไรพูดคุยกันสบายๆอย่างนี้นะ วันนี้วันอาทิตย์แล้วก็ได้ซื้อหอยแมลงภู่เมื่อวานนี้นะคะ ซื้อมาทุกอย่างอย่างละหนึ่งกิโลเป็นบอกเป็นพญาน้อยชมตลาดก็เลยได้ซื้ออะไรต่างๆไว้แล้ววันนี้ก็ได้เวลามาทำ หอยแมลงภู่หนึ่งกิโลก็ได้หกสิบตัวแกะไปก็นับไปนะคะเออเราต้มให้สุกเพราะว่าเขามาแบบสดๆเลยนะคะเราก็ต้องมาต้มเองแล้วก็เสร็จแล้วต้มเสร็จเรียบร้อยก็แกะเปลือกออกแล้วก็
เอาเนื้อแช่ตู้เย็นไว้เนี่ยนะ ก็อย่างที่ถ่ายให้ชมอ่ะ เออหนึ่งกิโลก็ได้กล่องหนึ่งนะคะ เออหกสิบตัวนะ แล้วก็อันนี้มาทำหนึ่งจานก็สิบตัวก็โอเคนะ น่าจะได้หกจาน <laughs> นะคะ เออก็ทำทีละจานแล้วมาพูดคุยกันนะ เออ เดี๋ยวจะให้ชมนะคะ ก็เป็นง่ายๆ เราอยากจะให้กรอบแล้วก็ใส่แป้งข้าวแป้งข้าวเจ้าเข้าไปนิดหนึ่งนะนะคะ เขาก็จะมีสูตรแป้งให้กรอบเนี่ยนะคะ สามสี่ อย่างด้วยกัน เราใส่แป้งอเนกประสงค์แล้วก็เพิ่มแป้งเอ่อข้าวเจ้าเข้าไปอีกหน่อยหนึ่งนะคะ แล้วก็ข้อสำคัญที่ว่าเขานานเพราะว่าเขาจะต้องรอให้กรอบมันจะช้าเนี่ย เพราะถึงเพราะฉะนั้นนะการหอยทอดเนี่ยจะช้าไอ้ตรงรอให้มันกรอบเนี่ยนะคะ ก็พูดคุยกันสบายๆเล็กๆน้อยๆอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวก็คงขอรับประทานอาหารแล้ว เออวันนี้มองไม่เห็นใช่ไหม เออต่ำไปหรือสูงไปนะคะ เออโอเค อ่า อ่า นะ อ่า มันมองไม่เห็นก็คือไม่เห็นนะคะ อ่า เนี่ยนะ อ่า นะคะ เอ่อ พูดคุยกันสบายๆทักทายกัน แล้วก็ เออ มีภาพให้ชมนะคะ <coughs> วันนี้ก็เอาไม่ยาวแล้วกัน JeezzyY เริ่มจะเป็นหวัดมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ เออ มึนหัวแล้วก็ไอฟุตฟิตฟุตฟิตแล้วนะ เดี๋ยวก็ขอทานอาหาร อันนี้ก็จะมันสักนิดเดี๋ยวก็ล้างคอด้วยน้ำชากาแฟตามสูตรเดิมนะคะ ชื่นชอบ JeezzyY ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ มาเป็นเพื่อนกัน เดี๋ยว JeezzyY จะเออแนบกรรมวิธีที่ได้ทำถ่ายเออถ่ายเออถ่ายไว้แล้วให้ชมในท้ายคลิปนะคะ ติดตามชมกันค่ะ
ขออนุญาต ทำไปด้วยถ่ายไปด้วยก็ไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่นะคะ อ่า โอเค กรอบทีเดียวกรอบแล้วนะกรอบ เราต้องทิ้งเขาไว้ประเดี๋ยวให้เขากรอบนะคะ อันนี้สไตล์ JeezzyY นะคะ ทำไม่เป็นแต่ลองทำนะคะ อืม โอ้โห อืมโอเคนะ เริ่มกรอบแล้วค่ะ เริ่มกรอบนะ อ่า เป็นแผ่นแล้ว อ่า ใช้ได้ ใช้ได้ อ่า ใส่ถั่วงอกได้แล้ว โอเคค่ะนะ สำหรับหนึ่งจานนะ อ่า โอเค เราให้เขากรอบอีกนิดนะคะ อืม เราใช้แก๊สนะวันนี้ โอเคค่ะ น้ำปลานิดนะอ่า
เพิ่มถั่วงอกเข้าไปอีกหน่อยนะมันน้อยไปหน่อย
โอเคหอมน้ำปลาค่ะหอมน้ำปลา คับแคบไปนิดนะคะอ่า โอเคขยับ เดี๋ยวให้เขากรอบอีกหน่อย สุกแล้วนะคะ หอยเราก็ลวกสุกไปแล้วเมื่อวานนะ โอเคเอากรอบเลย น่าจะกรอบอร่อยนะคะอ่า อ่าใช้เวลาเท่าไหร่ประมาณ สองสาม นาทีนะคะ อ่า นะ สไตล์JeezzyYนะคะอ่าโอเค กันค่ะ
หวังว่าคงชอบคลิปนี้นะคะ การทำอาหารของJeezzyYทำเองอย่างเงี้ยนะคะ มาให้เพื่อนๆชมกันขอบคุณมากค่ะ